แล้วล่ะ
แต่ตัว test นี่นะคะ อันนี้คือตัว test ตื้บดูนะคะ เห็นไหมคะ อันนี้คือตัว test จะบอกว่าเดิมทีไม่เหลวมาก แต่เพราะว่าตัวน้ำแบมบูแพง แต่เราอะค่ะ เป็นคนที่ซื้อมาแล้ว เราอยากให้ใส่ทุกอย่างอะ
อืม
ให้มากเท่าที่เราต้องการ
ครับ
คือเราอะยอมจ่ายเงินเพื่อที่จะซื้อมาแล้ว เพราะฉะนั้นนะคะการที่เราอะจะให้เขาเพิ่มน้ำแบมบูเข้าไปอะค่ะ เพื่อที่ให้มันเกิดประสิทธิภาพมากขึ้น น้ำแบมบูตัวนี้ค่ะ ไม่ใช่แค่ระงับกลิ่นปากนะคะ มันจะช่วยให้หินปูนเรา เซาะง่ายขึ้นนะคะ อะไรที่เป็นหินปูน หรือช่วยในเรื่องของช่วยในเรื่องของอาการปวดฟันได้ดีนะคะตัวแบมบู
อืมครับ
เราก็เลยให้เพิ่ม พอเราให้เพิ่ม โรงงานก็จะบอกเราว่ามันจะเหลวนะคะ ถ้าเพิ่มอีกมันจะเหลว ด้วยความที่เรากับโรงงานมองต่างมุม ครูกับเข้าใจว่าโรงงานน่ะมองว่าใส่เยอะแล้วมันเปลืองนะคะ ทั้งๆที่เราอะยอมจ่ายเงินเพิ่มจำนวนต่อเท่านี้อย่างเงี้ยค่ะ เราก็อยากให้ใส่เยอะที่สุด ถูกไหมคะ อันนี้อันนี้ความคิดของเรา
ครับ
ทีนี้โรงงานบอกว่า แต่ถ้าใส่เพิ่มมันจะเหลวนะคะ คือมันมันมันก็จะเป็นยาสีฟันที่เหลว ครูก็บอกว่าไม่เป็นไร คือเราอะอยากได้อะไรคุณภาพที่มากที่สุด
อืม
นะคะ โดยไม่ได้ไม่ได้คำนึงว่ามันจะเหลวหรือมันจะแข็ง แต่เราต้องการให้มันมี คุณภาพมากที่สุด เสร็จแล้วพอเขาใส่เขาก็ส่งตัวจริงอะค่ะมาให้ครูนะคะ มันก็เหลวจริงแต่ฟังดีๆนะคะ
อืม
มันก็จะต้อง เนี่ยค่ะ เวลาจะบีบต้องตั้งฝาขึ้นแบบนี้ ปกติเราจะบีบยาสีฟันกันแบบนี้ โดยปกติทั่วไปยาสีฟันบีบแบบนี้ ก็แล้วทำไมเราต้องบีบเหมือนคนอื่นล่ะคะ ถ้าเราอยากได้ของดีมาใช้เราก็ต้องบีบต่างจากคนอื่น คือเราบีบขึ้น ค่อยๆบีบ พอมันขึ้นหน่อยนึงเราก็แตะใส่ยาแปรงสีฟัน เพราะเราใช้เท่าเม็ดถั่วเขียว
ครับ นิดเดียวเอง
นิดเดียวจริงๆค่ะ ลองดูนะคะ ถ้าใครไม่เชื่อ ถ้าคุณอย่างเงี้ยน้ำมันก็ไหลออก เพราะมันมีน้ำแบมบู คือน้ำอะค่ะพอใส่จำนวนเยอะ คุณเข้าใจไหมมันปั่นไม่เข้า
อืม
เพราะว่าเราใส่น้ำแบมบู
มันอิ่มแล้วไง
อ่า มันอิ่มน้ำแล้วพอเราใส่เพิ่มอะมันปั่นไม่เข้านะคะ
อืม ครับ แต่ก็ไม่ถึงกับเหลวมากนะ
ใช่แต่เราต้องบีบแบบนี้ทีนี้ในขณะที่เราให้เขาปรับสูตรโดยการใส่น้ำแบมบูเข้าไปเยอะๆ
อืมแต่ว่า อ่า ครับ
แน่นอนมันเกิดการเหลว ไอเดียครูก็มา ครูก็เลยให้เขาขยายกล่อง เพื่อความคิดของครูคือหนึ่ง เพื่อให้เขาได้เขย่าแบบนี้ ฟังนะคะ เพื่อให้เขาได้เขย่าแบบนี้ การเขย่าแบบนี้ค่ะแน่นอนค่ะ มันถูกเคลื่อนตัวระหว่างน้ำกับยาสีฟัน สอง ใครที่ขายก็เรียกทรัพย์ได้ เพราะทุกอย่างค่ะที่มีการเคลื่อนไหวและเสียงแน่นอนค่ะ มันเกิดเหมือนกระดิ่งทำไมต้องมีกระดิ่งทำไมต้องมีระฆัง
อืม ครับ
พวกนี้เรียกทรัพย์ได้นะ คุณรู้หรือยัง ลองไปลองไปเสิร์ชดูก็ได้นะคะ กระดิ่งระฆังแป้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 งหรืออะไรก็แล้วแต่ค่ะ พวกนี้เรียกความโชคดี เราก็เลยเอามาใส่เป็นความเชื่อของเรา นะคะว่าเฮ้ย เมื่อมันมีเสียงมันจะดังไกลทั่วโลกหนึ่งละสองก็เป็นกลเหมือนเหมือนกุศโลบาย
อืม
อ่าเหมือนกุศโลบายแหละว่าเขย่านะเขย่าแล้วรวยแน่นอนค่ะน้ำแบมบูกับยาสีฟันมันถูกเขย่าเข้ากันค่ะ นะคะมันก็ถูกขยับอะค่ะอย่างน้อยๆนะคะมันก็ถูกขยับ แล้วเวลานะคะเราจะบีบเราตั้งหลอดขึ้นนะคะตั้งหลอดขึ้นแล้วบีบหน่อยนึงพอมันขึ้นนิดนึงอะค่ะเราค่อยฟึบใส่แปรงสีฟันแล้วอย่าเอาแปรงสีฟันไปจุ่มน้ำเด็ดขาดให้คุณนะเอาแปรงจุ่มน้ำก่อนแล้วค่อยใส่ยาก็ได้ถ้าใครที่ถนัดแบบแบบนั้น
อืม อืมใช่ใช่ ครับ
อย่าใส่ยาแล้วไปจุ่มน้ำเพราะน้ำแบมบูคุณจะละลายหายไปกับน้ำน่าเสียดายเพราะว่ามันแพงพี่โอ
อืม คุณค่าจะหายไปเลยนะ
อ่ามันแพงนะคะเออ ทำไมวันนี้รำคาญผมตัวเองพี่ก็บอกซิเพราะอะไรเพราะว่ายังไม่สระ <laughs> เออเพราะยังไม่สระ นะ ทีนี้นะคะก็จะบอกว่าเพราะฉะนั้นนะคะเวลาคุณบีบคุณต้องตั้งแล้วบีบนิดนึงนะคะแล้วถ้าเกิดคุณชินกับเคยแปรงยาสีฟันตามท้องตลาดที่มีแป้งให้คุณเปลี่ยนใหม่เอาแปรงสีฟันของคุณจุ่มน้ำก่อนนะคะจุ่มน้ำเสร็จแล้วคุณค่อยเอายาสีฟันใส่เท่าเม็ดถั่วเขียว แล้วคุณจะประหยัดมากคุณรู้ไหมว่าใช้เกินสามเดือนแน่นอนค่ะใช้เกินสามเดือนแน่นอนเพราะครูใช้กันคนละหลอดครูกับพี่อูไม่ใช้ร่วมกันนะคะเพราะเราอยากรู้ว่าเราจะใช้กันนานแค่ไหน นะคะเราอยากอยากรู้ว่าเราใช้กันนานแค่ไหนเพราะฉะนั้นสบู่ครูกับบอสพี่อูใช้คนละก้อน ยาสีฟันเราใช้คนละหลอดครูก็ให้ลูกครู